แก้วค่ะ ป๊าป๊าไปไหนเนี่ย ป๊าป๊าขี่เครื่องบินไหม ป๊าป๊าขี่เครื่องบินเนาะ ยูยูร้องไห้หาป๊าป๊าไหม ยูยูร้องไห้เฮ้บ๊าบ๊าเฮ้ เดี๋ยวใส่แก้วให้นะคะ
อันนี้
ถ้าเนี่ยน้องแก้วอยู่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ไม่เอาน้ำ
เอาน้ำเหรอ กินน้ำไหม
เอา
เอาน้ำบอกก่อน
น้ำ
กิน น้ำ
น้ำ
อิด อิดติ โอ้แก้วมาแล้วโด มาเลยค่ะ เอาเลยค่ะลูก ไอ้ไอ้ไอ้หมีมีปอนไหม
ไม่เอา
ปอนเองอ่ะ เออปอนเองใหญ่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่
อะไรนะ
ไม่ไม่
มีไม่กินด้วยโอเคค่ะเอาชน วู้ สวัสดีห้าพันคนค่ะ สุดยอดไปเลย สุดยอดต่างพราวป้าป้าไม่อยู่หนูร่าเริงขนตาคุณแม่จึ้งมากน้อยกว่านี้ไม่ได้ น้อยกว่านี้ไม่ได้จริงๆนะคะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะตอนนี้อยู่กับเจนนี่แล้วก็อยู่ยูได้หมดท่าสดชื่นนะคะเข้ามาแล้วก็แชร์อีกนะ เอ๊นานๆมาไล่เพจก็แชร์อีกเร็ว